เราอยู่หน้าเตาใช่ไหมสิวอ่ะมันก็จะเกิดจากแบบความร้อนความมันใช่ใช้ Colla-Ac คือเนี่ยมีคนแนะนำมา
อืม ความมันความร้อนเออเฮ้ย อืม
เราก็แบบอ่ะไหนลองดูหน่อยสิก็กินไปสักพักสักพักก็อ้าวหน้าดูใสขึ้นก็คือเอ้ยดีขึ้นสิวอย่างที่หลังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้น
อ่า อ่าฮะ อ่า
หายหมด
หน้าใสมากเลยนะ ไม่มีสิวเลยอะ
Colla-Ac เม็ดเดียว ลดสิวทั้งตัว คือตัวนี้เนี่ย
อ่า
Colla-Ac by ดรเอวีเนี่ยเขาคิดค้นโดยแพทย์
อ่า โอ้วะเออ
ซึ่งจะบอกว่าเม็ดเดียวเนี่ยลดสิวทั้งตัวไม่ต้องทานตัวอื่นเพิ่มเติม
ผลิตภัณฑ์เป็นวิตามินและอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยา
อืม
นี่เขาบอกว่ามีสารสกัดของ zinc นะแล้วก็แอคทิเซฟช่วยลดอาการเกิดสิวแล้วก็ควบคุมความมันซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวตามคอนเซ็ปต์คือลดเลือนป้องกันรีบไปซื้อนะเพราะว่ายอดขายเขาบอกว่าไม่ธรรมดานะครับเปิดตัวมาหนึ่งปีนะ
แอคทิเซฟ อืม เออ
มียอดขาย ห้าแสน ขวดปกติหนึ่งขวด หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้หนึ่งขวดหกร้อยเก้าสิบบาท ซี เอฟ ค่ะ ซี เอฟค่ะ
เอ
ซี เอฟ ค่ะ